โอเคนะครับวันนี้ผมก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับมาใหม่นะครับมาแนะนำเนาะตัวนี้นะครับไม่ต้องทำการชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้นะครับแล้วก็ถอนได้เนาะในส่วนแอปนี้นะครับถอนเงินเข้าไวมากๆนะครับ ก็จะเป็นการถอนนะครับเข้า True Money Wallet ตั้งแต่ 10 บาท 25 นะครับจนถึง 100 บาทเนาะก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่นะตัวนี้เขาแจก 500 คะแนนนะฟรีๆด้วยนะสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับจะได้รับคะแนนฟรีๆด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่กดลิงก์ใต้คลิปมานะครับก็จะเจอคำว่า ลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดเข้ามาก็จะเจอแอปประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะกดผ่านลิงก์นะครับก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดมาเนี่ยอย่าลืมทำการลงทะเบียนนะครับด้วย อีเมลให้เรียบร้อยเนาะลงทะเบียนเสร็จนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมากด Pay Now นะครับเพื่อที่จะ เล่นเกมนะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญมาเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดในส่วนของรับ คะแนนฟรีๆนะครับ500 คะแนนก็อย่าลืมมากดตัวนี้นะครับด้านล่างเนาะ แล้วก็ไปกดรับนะครับ500 คะแนนได้นะครับตัวนี้ฟรีๆเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมมากด Pay Now นะครับ ซึ่งการที่เรากด Pay Now นะครับเราก็จะมีเกมนะครับมาให้เราทำการ ดาวน์โหลดหรือว่าเล่นเนาะตัวนี้นะครับแนะนำให้ดาวน์โหลดหรือว่าเล่นทั้งหมดเลยนะของผมเนี่ยมันไม่มีเพราะว่าตัวนี้นะผมยังไม่ได้ทำภารกิจในสองการดาวน์โหลดเกมเนาะ ก็วิธีการทำเนี่ยเราก็เลือกเกมนะครับแล้วก็ไปทำการติดตั้งใน2แอปนะเราก็สามารถสำรวจเกมได้นะซึ่งใครที่ ยังไม่ทำการดาวน์โหลดนะมันก็จะมีให้เราทำการดาวน์โหลดมากมายเนาะเราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เล่นนะประมาณ1นาที หรือว่า2นาทีเนี่ยมันก็จะได้รับคะแนนแล้วนะครับ แล้วหากใครที่เล่นไปเสร็จนะครับมันก็จะ ปลดล็อกในส่วนของ คำถามนะหรือว่าแบบสำรวจมาให้เรานะทำการทำนะเพื่อนๆนะครับจะสังเกตเห็นนะแต่ละ อะไรเขาเรียกอะไรแบบสอบถามนะจะมีคะแนนเยอะมากๆนะครับอย่างเช่น 5,000 คะแนน 720 คะแนนนะครับ 2,800 คะแนนนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะได้มาจากตัวนี้แหละนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำคอยนะครับนำเหรียญคะแนนนะครับที่เรามีนะครับมาแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้เนาะขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 10 บาทนะครับ25 บาทนะครับแล้วก็ 100 บาทเนาะเงินจะเข้าทันทีเลยนะครับจากที่เรากดถอนเนาะในสองแอปนี้นะครับถอนไวมากๆนะครับซึ่งผมก็ถอนมาแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะตัวนี้ก็รีบคลิกลิงก์เข้ามาเล่นได้นะใครที่เป็นสายฟรีนะครับ อยากจะลองเล่นนะตัวนี้อยากจะลองหาเงินเข้า True Money Wallet จากการทำแบบสำรวจนะครับแบบสอบถามนะตัวนี้ก็ มาทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ แนะนำนะใครที่ ยังไม่โหลด แอปนะครับมันก็จะให้เราลองติดตั้งอีกครั้งนะเราก็กดไปได้นะ ตัวนี้นะครับมันก็จะบอกนะว่า หากเราไม่ทำภารกิจนะครับมันก็จะไม่มีให้ทำการดาวน์โหลดนะเพราะงั้นเนี่ยใครที่กดเข้ามาแล้ว แนะนำให้ติดตั้งในส่วนของแอปได้เลยนะเพราะว่ามันจะขึ้นเหมือนผมนะอย่างเงี้ยมันจะแก้ยากนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกนะเราไม่สามารถให้รางวัลคุณได้นะสำหรับเกมนี้เนาะหากเรากดเข้ามาที่เกมเนี่ยมันก็ แนะนำให้ทำการดาวน์โหลดเลยนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะแก้ยากเนาะก็คือสำรวจใหม่เนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับเดี๋ยวมันก็จะรีเซ็ตใหม่เนาะแต่อาจจะใช้ระยะเวลานานเนาะใครที่ กด Pay Now แล้วนะครับก็แนะนำให้ โหลดเกมได้เลยนะก็บางคนอาจจะมีเกมที่มันสนุกหรือว่าบางเครื่องนะอาจจะมีเกมที่มันเล่นแล้วสนุกผ่อนคลายนะตัวนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับมันก็จะได้รับคะแนนมานะครับหลังจากที่มันเปิดนะในส่วนของตัวนี้แล้วนะครับเราสามารถมาทำแบบสำรวจแบบสอบถามได้นะหากใครที่มาทำแบบสอบถามเลยนะครับมันก็จะขึ้นว่าล็อกเนาะตัวนี้เราก็ไปเล่นเกมให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินการหาเงินเข้า True Money Wallet จากแอปมาใหม่เนาะตัวนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่รีบเข้ามาเล่นนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปมาทำการดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ดูอยู่ก็ฝากเริ่มไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ